ทำไมถึงบอกผมหยุดรถ
พอดีมีคนกวักเรียกครับ
มีคนกวักมือเรียก ผีกวักมือเรียก
แล้วมีดวงวิญญาณคนแก่อยู่ในจอมปลวก ผีแล้วก็ผีเรียกตรงนี้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ บอกผมหยุดรถ
พอดีมีคนกวักเรียกครับ
มีคนกวักมือเรียก
ผี
ผีกวักมือเรียก
นี่กวักมือ
ตรงไหน กวักอยู่ตรงไหนอาจารย์ ตรงข้างล่างเหรอ โอ้จะลงได้ไหมนี่
และทางข้างทางอาจารย์โชคบอกว่า
โอ้มีคนกวักมือเรี้ยก
โอ ตามตามตาม
โอ้มีคนเรียกเหรอ
Khon Surin TV รีบจอดรถเลยนะคะคนสุรินทร์คะ
โอ้ครับครับ
แวะมาลงตรงนี้นะ
เออเออลงมาลงมาลงมาอาจารย์โชคบอกว่ามีคนกวักมือเรียก มามามาฮะ
อ้าว ช่วยถือ
เอาช่วยถือ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีมีคนกวักมือเรียกเหรอ เขาบอกว่ามีคนกวักมือเรียกตรงนี้ผมเลยรีบจอดรถเลยโอ้ย เป็นจอมปลวก เป็นจอมปลวก ฮะ เป็นจอมปลวกวะนี่
ฮะ
อาจารย์
รถรีบลงรีบจอด
ฮะ
เหมือนฤาษีบอก
เอ้าทำไมว่ามีคนกวักมือเรียกเป็นจอมปลวกนี่อาจารย์ให้มาดูจอมปลวกบ่
ใช่
ไม่มันมีอะไรอยู่ตรงนี้
มีดวงวิญญาณอยู่ในนี้
มีดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้
ใช่
อืม อาจารย์จะทำไงนี่สื่อเอาเลยบ่
ครับผมเดี๋ยวนี่ก่อน
นะ
จัดก่อน
จัดจัดอ่ะ
จัดเลยจัด
จัดเลยครับ
ไม่ได้เอาอะไรมา
ไม่เป็นไร
มีมีมีทุกอย่าง
มีพานไหม
ไม่มีวางนั้นแหละ
ใบตองก็ไม่มี ทำไงดีนี่
นู่นอีกจอมปลวกตรงนั้นก็ใช่
โอ้จอมปลวกมันกลายเป็นหินนะเนี่ย
เหมือนเป็นหินเลยเนี่ย
เหมือนหินเลยนะจอมปลวก
ดูเดียวเป็น
เหมือนหินฮะ
อันนี้เหมือนหัวเป็นหัวเลยตัวเป็นเขา
หัว
ชันเขาหนูไปดูข้างล่างตรงนู้นข้างล่าง
ข้างล่าง โอ้
จอมปลวกหิน
ดูดีฟังดูดี
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เป็นคราวเลย อ่านี่เอาตรงนี้ไปวางอันนั้น
จอมปลวกหิน
โอ้เป็นคราวมันเหมือน คล้ายพญานาคอ่ะ
วางตรงนี้แหละเวลาขอครับ
เอาขนมไข่วางเออน้ำ
ก็วางทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
อืม
วาง อืม
จอมปลวกกลายเป็นหินได้ไง
มาขาย ขายสดเลยดีกว่า
ปกติจอมปลวกจะเป็นดินเนาะ
อืม อืมปกติจอมปลวกจะเป็นดินทำไมกลายเป็นหินได้
ตรงนี้ตรงนี้เป็นหินเลยจอมปลวกจอมปลวกหิน
งงเลย
ขอโชค
งงมากอาจารย์
ขนมด้วยนะ
หนึ่ง ขอโชคเป็น หวยไทยเนาะ
อันนี้เลย
ไทยรัฐบาลไทย
เป็นขอโชครัฐบาลไทยสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จอมปลวกกลายเป็นหิน
ไปชัก
จอมปลวกนี่มีปู่อยู่นะ
มีปู่
คนแก่
มีคนแก่อยู่สิงอยู่
ใช่
อ๋อ
ดูท่าทางจอมปลวกก็เหมือนคนแก่มากเลย
ครับ
มันปู่มากเลยนะ
อืม
ดูสังเกตนี่มีเข่า
อืม
มีหัว มีปากมีตา
อืม
มีเครามีหนวหัวมีปากมีตา
อ้าว
ใช่
น้ำเปล่า
อืม
น้ำตาอยู่ไหน
น้ำเปล่า
น้องตามไม่ได้ลงมาเลย
อ้าว
วิ่งไปเอาไป
อืม อืม
น้ำเปล่าจริงครับพี่ ผิดไหม
อืม
รถไม่ปิดมีคนอยู่ในนั้นเลย
ครับนี่ครับจอมปลวก
ใครอยู่
ที่รถผ่านก็มี เรียก
จอมปลวก
ให้จอดจอดอาจารย์โชคก็จอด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 
ในทูบไม่ได้เอาทูบลงมาเลย
เอาธูปมาด้วย ไงธูปเทียนในจุดตรงนั้นไง ในใน ธูป ขอเลยขออะไรก็ขอมาครับ
ขอเลยอาจารย์ แต่งขันแล้วขอผลเลยเนาะ
ขอเลยเออ
ครับผม
เอาขับรถมาดีๆทำไมว่าอาจารย์โชคบอกว่าจอดจอดจอด
เออแปลกเหมือนกันเนาะ
ผมงงเลยนี่
เขาสื่อตั้งแต่อยู่บนรถเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
อืม
อืม อาจารย์เอาอะไรมาให้กินบ้างนี่เอา
มีเหล้ามี
มีเหล้า
มีเหล้าหมากพลูขนม
หืม สดเลยเลย
อืม
น้ำแดง
อืม
ครับ
ไม่ต้องไปตัด
มีเหล้ามีหมากมีพลู
อืม
มีขนม
ตัดเลย
ข้าวต้มด้วย
อันนี้อะไรดิ
ข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้ม
แหนมเรื่องอะไร
แกะเลย
ไม่ข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้มหมู
อ่า
หมูสับ
มา
กัดเลยกัด
อืม
แกะให้ขาดแล้วก็ดึงออกมา
จอมปลวกหิน
อืม
นี่แหละ เทเราปั๊บก็ให้เลขเลยแหละ
โอ้ถ้าเทเหล้าให้กินนี่ บอกเลขทันทีเลย
บอกทันทีเลย
โอ้โอ้เตรียมเตรียมกระดาษปากกาไว้ด้วยอย่างนั้น
เร็วเนาะ
เตรียมเลยเตรียมเลย
แสดงว่าท่านไม่เคยมีคนมาไหว้กราบไหว้เนาะ
ไม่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 เคย
ทูบพอไม่เหนียวทูบที่เขาเอาไหม
ได้ ได้ได้
ทูบทูบที่ทำพิธีแล้วเอาไม่ได้ใช่ไหม
กล้าได้ ได้ได้ได้
นะ
หมดเหรอ
ทูบที่อยู่ในถุงที่เอามาจากบ้าน
ได้
เอามาเอามา
เอาได้
เอาแค่นี้ก็ได้มั้งพอไหม
โชค
ถึงกล้าดอกไหม
สามดอก
ปลวกกลายเป็นหิน
ไม่ถึงไม่พอเอาไปเอามา
ตัวนั้นก็มีแต่ที่ที่ทำพิธีแล้วไงที่อาจารย์โชคใส่ถุงมา
ทำไงอะทีนี้
โอ้ที่ว่า
มันต้องมันต้องปักตรงนี้เลย
แกะเอาตัวนี้ก็ได้นี่
แกะตรงนี้ได้บอก
เอาแกะตรงนี้เลย
เออ
ตรงนั้น
นี่ครับอาจารย์โชคมาขอจอมปลวกกลายเป็นหินนะครับนี่
โคโชคจอมปลวกกลายเป็นหิน
ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเนาะเดี๋ยวนี้
ขับ
ขี่รถมาก็มี
อืม
ขับรถผ่านมา
คนเรียก ขับรถผ่านมาก็เรียกอาจารย์โชติลงมาหา
เพิ่น เพิ่นก วักมือเรียกเลยบ่อาจารย์ อาจารย์โชค
ครับผม
ขับรถมาเพิ่นกวักมือเรียกเลยบ่
ครับ
แสดงว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสะพานครับมีผู้เสียชีวิตเยอะตรงนี้
เป็นไงเนาะลูกศิษย์
สะพาน แล้วก็จอมปลวกก็กลายเป็นหิน
ตักมันบอก
เดี๋ยว
ปกติจอมปลวกเป็นดินนะเขาว่าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
จอมปลวกเป็นหิน
เขาก็คงจะบอกว่าเราจอดรถทำอะไรล่ะเนาะ
อืม
ทำ
ก็จอดรถมาขอโชคครับ
สวัสดีค่ะนะคะ Khon Surin TV นะคะโชเฟอร์วันนี้พา
อ่ะอันหนึ่งอ่ะ
เอฟ ซี นะคะ
ครับ
ถ้าให้อาจารย์โชคทำเองแล้วก็มาถ่าย
มาดู จอมปลวกกลายเป็นหิน
ครับ
เดี๋ยวจะไม่
ทำไมถึงจอดรถ Khon Surin TV
ก็อาจารย์โชคบอกว่าจอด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 ผมก็เลยจอด
อือหือ
จอดก็เลยบอกว่ามันมีคนกวักมือเรียกเหมือนว่า
ค่ะ
ที่นี่ก็เลยจอดแล้วก็เลยผมพอจะจอดรถได้ผมก็วิ่งลงมาเลย
อืม
มาตรงนี้ก็เลย
ครับ
ให้เพิ่นขอจะให้อาจารย์โชคขอโชคให้
จอดที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานที่ไหนคะ
ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนนี่
สะพานน่ะจอดข้างถนนเลย
ตรงสะพาน
อืม
มันขึ้นอำเภออะไร ห้วยทับทันไหมนี่
อำเภออะไรคะอาจารย์อุ
อันอันนี้
โพธิสุวรรณ
จะเออโพธิ์ศรีสุวรรณกับห้วยทับทัน
โพศรีสุวรรณ
โพสีสุวรรณกับห้วยทับทัน
อ๋อ
เขตชายแดน
อ่ะนะคะเข้ามาแล้ว เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะติดตามคนมีฝันขอเลขเด็ดวันนี้อาจารย์โชคจะเป็นคนทำพิธีนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นจอมปลวกคล้ายกับหินเป็นหินเหรอคะ
เป็นหินคล้ายคล้ายฤาษีไหมหรือคล้ายอะไรนี่
อืม เมื่อสักครู่ได้ยินอาจารย์โชคนะคะบอกว่า
อืม
อืมหินหรือว่าจอมปลวกนะคะนั่งเหมือนกับคนแก่หรือว่ามีคนแก่สิงอยู่
โอ้ มีน่าจะมีคนแก่สิงอยู่
อืม
รู้หน้าเหมือนฤาษีเลย
เหมือนฤาษี
ใช่
อืม
อืมแวะผ่านไปผ่านมาตรงนี้เขาก็มองมองเอ๊ะเราทำอะไรกันที่นี่
ครับ
อือฮึ
คนขับรถผ่านไปมองมองพวกเรา
อืม
เพราะว่า
กล้องก็เยอะ
อืม
คนก็รุมอย่างนี้เขาบอกว่ามาขอเลขแน่นอน
ครับ ครับ
อย่าลืมโบกไม้โบกมือนะคะชูนิ้วให้ด้วย
ชูสองนิ้วนะครับ ชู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 หรือจะซู
<laughs>
I love you มาก็ได้
สู้ สู้ โอ้ เอฟ ซี ไม่ธรรมดานะคะตรงนี้ก็เป็นสะพาน
สวัสดีครับ
อืม
เข้ามาแล้วก็พิมพ์มาบอกเลยครับภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ
เราก็อยู่ข้างๆสะพาน ให้อาจารย์โชคได้ทำพิธีก่อนนะคะแล้วเราก็จะได้ตัวเลขวันนี้นะคะก็เหมาอาจารย์โชค
ภาพเสียงเป็นยังไงภาพเสียง
<laughs> ทุกที่ต้องมีอาจารย์โชคเขาบอกว่าอาจารย์โชคเกาะกระแสติดกระแส
อาจารย์โชคหนุ่มไผ่แรงไผ่แรง
อืม ถ้ามีอาจารย์โชคก็ต้องมีคนนี้
นี่ครับ
คนนี้
ผู้จัดการ
อาจารย์โอ
ผู้จัดการ
แล้วก็มีปากกากับกระดาษ
กระดาษกระดาษ
อืม
จอมปลวกหิน
จอมปลวกหิน
ไปไหนไปด้วยนะคะ Khon Surin TV พนักงานขับรถ
ครับขับรถให้ตลอดทางครับ
ครับอืมกำลังจะเคอริมโอ้จะเคิมหลับแล้ว เคริม
<laughs>
อันนั้นก็คุยเพลินไปหน่อยนะเอฟซี
นี่ครับเออ
เพราะว่าตอนนี้ง่วงเหงาเหานอนนั่งรถมาไกล
มาก็อะไรครับ
อ่ะ
ค่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
เฮ้ย อะไรอาจารย์
อะไรเอ่ยน้ำ
เดือด
เดือดเดี๋ยวเห็นเขากินแล้วนั่น
น้ำเดือด
น้ำเดือด
กินน้ำ
น้ำมันเดือดแล้ว
อืม
น้ำแดงถวายเนาะน้ำแดงถวาย
น้ำแดงถวาย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจุดธูปขอตัวเลขแล้วเนาะ
อืม
อืม
เอากระดาษมาเลย
พรุ่งนี้ก็
เตรียมกระดาษเลยเห็นแล้วใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวจะเทแล้วปั๊บจะได้เลขเลย
โอ้เทเหล้าให้กินเสร็จเทน้ำให้กินเสร็จจะได้โชคเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อไหนดูสิ
อืม
อย่าเพิ่งเบื่อ
ครับอาจารย์
ตะโกนบอกเลยเดี๋ยวจะได้จดเนาะ
นะคะเอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อ
เออตะโกน
เตรียมเตรียมเตรียมจดเลย
เตรียมแล้วนี่
เตรียมไว้เลย เอฟ ซี แชร์เลยค่ะ เตรียม
เตรียม
อืม
เตรียมกระดาษปากกาดินสอนะครับ
เตรียมกระดาษ เตรียมแคปหน้าจอเลยเนาะ
อืม สดๆจากกลางทุ่งนาครับ
เตรียมแคปหน้าจอไว้
อือฮึ
แล้วเตรียมแชร์ เตรียมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
เห็นแล้วก็แชร์
สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
อาจารย์สวดก่อนอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ติดตามอาจารย์
สาธุเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคาดวงวิญญาณสัมภเวสี
อืม
จงมาสิงสถิตอยู่ในจอมปลวกนี้ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่แห่งนี้ขออัญเชิญมากินของเซ่นไหว้ ขออัญเชิญขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณเล่ร่อนดวงวิญญาณผูกคอตาย ดวงวิญญาณตายโหงวิญวิญญาณตายหาขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณมากินของเซ่นไหว้วันนี้ลูกมาดีมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี มากินขนมปังเด้อนี่ มากินเหล้านี่เหล้าขาวเด้อนี่
อืม
ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย
อืม
มากินเหล้าเด้อนี่มากินขนมมากินหมากพลูเด้อมากินน้ำแดงเด้อกินอิ่มแล้วให้มา กระซิบบอกเลขเด้อนี่กินให้เมาเด้อ มาเด้อ สักขีกาเมจรูเปขิลิสิขรตเตจันตลิเควิมาเนติเปละเตจกาเมตะลุวนาคาหาเนเคหาวโตมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลตลวิสเมยะขนปนาคาติตันตาสนิเกยังมุนิวลวะจนังสาโทเมสุนันตุ ธรรมสวนาคารวายมทันตาธรรมสวนาคารวายมทันตาธรรมสวนาคารวายมทันตา ออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมลือลือลือข้าพเจ้าขอราตนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนาโรปุรุสีเพชรโลกันปุรุสีตาวัวปุรุสีพรหมิตปุรุสีปรายโกฏปุรุสีทุกนมงคลปุรุสีโคบุตรปุรุสีชีวกปูเจ้าสมิงปลายปุรุสีดันดงปุรุสีพระมุนีปุรุสีทั้งร้อยแปดตน
คนบอก
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์เอ้าพิมพ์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 
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
บอกเลยนะ
หกหก
หกหก หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหก
หนึ่งครับหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกครับ
จอมปลวกหินเนาะ
จอมปลวกหินครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกหนึ่งศูนย์ แล้วก็หกหกไหนผมดูหน่อยครับ โอ้ อ่ะ อันนี้เนาะ นี่เด้อ
ดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณเล่ร่อนดวงวิญญาณ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหก
ใต้ดิน ดวงวิญญาณที่อยู่บนอากาศ มากินของเซ่นไหว้เด้อกินอิ่มแล้วให้ เอฟ ซี ถูกหวยเด้อเลขที่บอกมา
นะคะติดกระแสช่องคนมีฝันตอนนี้นะคะ
อืม กินแล้ว ใช่ไหมอาจารย์
น้ำแดงเดือดไม่ดุดเลยนานได้เลย กินยังไม่
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกเนาะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หกหก
กดไลค์กดแชร์เลยนะ
ข้างทางนะคะมาถึงก็บอกว่าโบกให้จอดก่อน Khon Surin TV ลงรถนะคะอาจารย์โชคมาขอเลขเด็ดที่นี่จอมปลวกคล้ายกับหินมาถึงสัมผัสเลยนะคะ เอฟ ซี บอกว่าเหมือนว่า ฤาษีนั่งอยู่
ได้ข่าวว่ามีดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้นะเขาว่าเป็นคนแก่ เขาให้หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหก
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหก
ใช่
อืม
งวด
เพื่อนบ้านได้รัฐบาลไทยได้เนาะ
ได้หมดทั้งสอง
อาจารย์โชควิ่งมาทำไม อาจารย์โชค
เยอะเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกมีดวงวิญญาณคนแก่อยู่ในจอมปลวก
อืม
ตรงนี้แรง เจ้าที่แรงครับตรงนี้ ตรงนี้มีแต่ดวงวิญญาณสัมภเวสีแล้วก็ผีเยอะตรงนี้
ครับ
มีดวงวิญญาณคนแก่
มีดวงวิญญาณคนแก่ตรงนี้
แล้วก็ ผีแถวนี้เยอะ
โอ้ เดือดเลยเหรอ
เดือดเลยดูสิ
เดือดเลย
ดูดูดูน้ำแดงเดือดเลยเข้าไปดูใกล้
น้ำแดงเดือดโอ้
ดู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 
โอ้เดือดจริง
เดือดแรง
น้ำแดงเดือดนะ จริงๆอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้มีคนแก่อยู่จริงๆมีดวงวิญญาณอยู่จริงๆจอมปลวกนี้ไม่ได้โกหก เพราะว่าจอมปลวกนี้มีดวงวิญญาณอยู่จริง
น้ำแดงเดือดเลยนะ
ๆเดือดเองนะไม่ได้ทำอะไรเดือดเอง
น้ำแดงเดือดนะ
สังเกตดีๆดูน้ำแดง
มีคนเป่ามันคนดูดเนาะ
มีคนดูดเพราะว่าจอมปลวกนี้มีดวงวิญญาณอยู่จริงๆมีคนคนแก่
อืม
ดวงวิญญาณคนคนแก่
น้ำแดงเดือดอ่ะ
นี่ไงเดือดเลย
สังเกตเอาไม่ได้ไปทำอะไรนะเดือดเอง
ครับ
มีสังเกตดูดูดูนี่
อืม
สังเกตดูดี เขายังอยู่
กันโชคมาจากไหนนี่
เราจากขอเล็กกับผีครับ
ขอเลขกับผี
ครับผม
โอ้ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ